อุ้ย ฟองใหญ่มากนะครับ อ่าอุ้ย Good right? That's cool right? <laughs>
Wow.
สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจจะมาตกปลาช่อนนะครับด้วย Texas นะครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ มีเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ผมใช้เป็น Texas นี่นะฮะ เหยื่อชงนะครับ ลองดูครับ ตกไม้ข้างทางเลยนะครับ อุ้ยกัดนะครับ ขอวัดเลยนะครับ อ่าโดนนะครับ โอ้ย อ่า ช่อนไซส์สวยครับ ตกถึงน้ำน้ำหมุนหมุนมันรอบเดียวนะกัดเลยนะครับ โอเคครับ ช่อนไซส์สวยนะครับ อาจจะประมาณ สองขีดได้นะครับ โอเคครับ หาอีกตัวครับ อ่าเฮ้ย ใครเออ อืม อุ้ย ฟองใหญ่มากนะครับ คายนะครับ ปลากัดนะครับ โอ้โหดึงออกจากปากเลยนะ <laughs> นึกว่ามันติดหินนะครับ อุ้ยกัดจ้ะ ขออนุญาตวัดเลยครับ โอ้ย
ไอ้สัส
คายก่อนนะครับ
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ไอ้ยะ เก่งแท้ อุ้ย กัดนะครับ ขอวัดเลยดีกว่าครับ โดน Good, right? That's cool, right? <laughs>
Wow.
Yeah. Do you notice?
Good job, yeah.
Yeah. Thanks, bro. โอเคนะครับ ใส่พอๆกันนะครับ ใส่สองขีดนะช่อนนานะครับ นี่เป็นแต้มที่สองนะครับ โอ้ อึบ อึบ ไอ เอาหางขึ้นมาดิ อัพ ไอโอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการตกปลา Texas นะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ ก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ยังไงนะท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe ให้หลิวปีศาจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ